สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยว ให้มาดูทุเรียนที่ใส่ปุ๋ยมากเกินไปนะครับ ใบร่วงหมดเลยครับเนี่ยเหี่ยวหมด อ่า นี่ครับใบ ใส่ยูเรียมากไปนะครับ โค้งงอลงมาเลย เนี่ยฮะมันโค้งงอมันอ่อน นะใบก็ร่วงนะครับ นะครับแล้วจะฟื้นไหมต้องเปิดน้ำไล่ ปุ๋ยนะไล่ความเค็ม นะครับเปิดน้ำไล่ความเค็มออกก่อน โดนปุ๋ยมากนะฮะใส่ปุ๋ยมากเกินไป เป็นโรคนะใบร่วง นะแล้วก็พวกเพี้ยพวกอะไรก็มากินเยอะแมงก็มากินเยอะ นะเพราะว่าพืชมันอ่อนแอ นะฮะ เพราะนั้นศัตรูพืชต่างๆนะก็จะมาทำลาย เดี๋ยวรอยอดใหม่นะครับในกำลังแตกออกมานะครับ ใบเก่าเสีย เสียหายไปหมดละเหี่ยว นะครับเด็ดเดี๋ยวเด็ดใบเก่าออก นะฮะหัก กิ่งที่มัน เหี่ยวออกนะฮะ